โอเคครับ อืม สวย
ถอดเกล็ด
ครับมาดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับเรา เราเอาเกล็ดออกจากตัวเขาก่อนนะครับ เป็นการขูดเกล็ด
กำลังสุดฟ้า
เพื่อที่จะทำความสะอาดเกล็ดของเขาก่อนถ้า
สวยพอดีอ่ะ
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าย่ำสวาทย่ำสวาทนี่แหละ
ฝั่งนั้นฝั่งแถวแถวจันทร์เขาเรียกไอ้ย่ำไอ้ย่ำกันแถวจันทร์แถวระยองอ่าอ่า
ย่ำย่ำสวาทใช่ ดูนะครับวิธีทำปลาของ เชฟเขานะครับ ว่าทำยังไงปลาเราขอดเกล็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการแล่นะครับ แล่จาก หัวไปท้ายเพื่อที่จะแบะออกนะครับ ตอนนี้เกล็ดอะไรคือออกหมดแล้ว เราตัดเอาแต่เนื้อออกนะครับ เก๋าสดนะครับสดดิกๆเลย ตอนนี้กรีดเอาแต่เนื้อ ของเขาออกมาเนื้อจะขาว นุ่มน่ากินมากนะครับเพราะว่าผมมีสูตรสูตรนี้ก็ได้จาก ที่เราทำกินกันมาแล้วก็ มา เพื่อที่จะทำให้ มันมีรสชาติขึ้นก็ต้องมีวิธีทำนะครับเราใส่ไว้ในตู้เย็นแต่ไม่ใส่ช่องฟรีซ ใส่ไว้ประมาณสักสองวันก็ได้สามวันก็ได้แต่ปลาที่ขึ้นมาต้อง เชือดคอ <laughs> เอา เอาเลือดออกให้หมดนะครับมันถึงจะกิน อร่อยมันจะไม่คาวเลย โอเคครับดูวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนจะต้องสะอาด สะอาดมาก มีดคมมากระวังมือนะครับ ที่จริงแล้วต้องมีถุงมือกันมีดด้วยแต่เราทำแบบ มืออาชีพมืออาชีพเลยไม่ต้องใช้ กะว่านิ้วหายไปนิ้วหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับ <laughs> โอเคออกมาขาวจั๊วะเลยนะครับ ดูนะครับ ขาวมาก น่าทานมากครับเดี๋ยวดู การทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ น่ากิน
ต้องไปล้างก่อนหลังบ้านเอาไป
โอเคเดี๋ยวนำไปล้างก่อนนะครับ ครับเนี่ยครับเราก็จะมีผักนะฮะลัสลี่กับ แครอทนะครับที่ใช้กันอยู่นะครับ แล้ววาซาบิ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายวาซาบิให้ดูนะครับมี คิโคแมนนะครับ ผมก็ใช้ไปเยอะแล้วเหลือนิดเดียวนะครับตอนนี้ ก็ยังพอพอได้อยู่พอได้อยู่ นี่เป็นอุปกรณ์ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับให้ดูสวยงาม วาซาบิ ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับวาซาบิ
เป็นวาซาบิเอ่อไม่ใช่ผงเป็นสด
เป็นวาซาบิสดนะครับที่เขาอัดมาแล้วใส่ในถุงมาแล้ว ผมก็ซื้อมาจากตลาดนะครับ อ้าวซับอีกทีนึงซับเพื่อที่จะให้มันแห้งนะฮะอย่าให้มันมีน้ำ ทีนี้เราก็ได้แล้วครับตัวปลามาประดิษฐ์ประดอยนะครับประดิษฐ์ประดอย ดูการประดิษฐ์ประดอยของเชฟนะครับ ใช้แครอทสักหน่อย เพื่อที่จะตั้งหัวปลาไว้หน่อยนะครับจะได้ดูสวยงาม จานนี้ทำแล้วถ้าในกรุงเทพนะครับจานนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ ย่ำสวาท หากินไม่ได้ง่ายๆนะครับมีที่เดียวเกาะเต่าถ้าเกิดว่าท่านอยากทานนะครับเราสามารถที่จะหาเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็ ทำให้ทานได้เลยนะครับ เป็นปลาสด
นำมาที่ฟันเลย
โอเคแต่งจานครับแต่งจาน
โอเค
นี่สวยงาม
ตกแต่ง
ผักนิดหน่อย ทำให้ดูสีสันนะครับผักก็สามารถทานได้ ให้มีสีสันที่สวยงามนะครับ ดูนะครับการจัดจาน ถือว่าฝีมือครับ เชฟคนนี้ฝีมือมาก ถ้าใครอยากทานเดี๋ยว ฝากเบอร์โทรไว้ หลังคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะทานก็เราสามารถที่จะหาไว้ให้ท่าน ทานได้นะครับ ลองดูครับไม่มีอะไรที่อร่อยกว่า ซาซิมิย่ำสวาทแล้วนะครับ แล่แล้วครับเอาส่วนท้องออกก่อนนะครับเพราะส่วนท้องอาจจะมี มีก้างนิดหน่อย แต่ก้างไม่เยอะครับโอเค เชือดยาวปึ๊บ ผมจะบอกได้เลยว่าเนื้อน่ากินมากครับผมเนื้อขาวจั๊วะเลยนะครับ วิธีการลอกก็ วางมีด ไปให้ติดกับหนังเลยนะครับแล้วเชือดมาก็จะได้เนื้อล้วนๆครับเนื้อล้วนๆ เหมือนเดิมนะครับเชือดจากหลังมาข้างหน้านะครับแล้วก็ค่อยๆดึงเนื้อก็จะออกมาเป็นเนื้อนะครับ นี่สวยงามครับ อีกแผ่นหนึ่งครับจานหนึ่งห้าหกคนทานได้สบาย ตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับประมาณโลกว่าสองโล ประมาณนั้นครับกำลังน่ากินพอดี
อันนี้เอ่อทั้งหนัง
มีเอาทั้งหนังนะครับข้างหนึ่งไม่เอาหนังข้างหนึ่งเอาหนังนะครับคือใครอยากลองแบบไหนได้เลย อ่านี่มีหนัง ที่เชือดไปก่อนนู้นไม่มีหนังนะครับ ทีนี้เราจะมาทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะฮะ มีหนังก็ทานได้ครับเพราะว่ามันไม่ ไม่คาวแน่นอนครับ ถ้าเอาเลือดออกไม่คาวแน่นอน อ่าตัดเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไม่ต้องใหญ่นะครับ เป็นชิ้นที่ดูเหมาะพอดี เหมาะ กับหนึ่งคำ สวยเลยครับ ออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้น ทานง่ายสะดวก โอเคข้างนี้นะครับมีหนังติด หน่อยนะครับกับไฟ นี่ มันดูน่ากินมันดูน่ากิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไฟลุกท่วมไฟลุกท่วม ของแท้นะครับของแท้ เป็นการเผาหนังมันนะครับทางข้างที่มีหนังก็คือเผาสักหน่อยหนึ่งมันจะหอม
มันเหนียวถ้าเผา
แล้วมันจะไม่เหนียวนะครับ เป็นเทคนิคครับเป็นเทคนิคของเชฟนะครับ นี่เชฟเรา คุณรุตนะครับคุณรุต ฉลก Fishing เกาะเต่า Fishing นะครับมีร้าน ร้านขายอุปกรณ์เบ็ด นะครับ เราก็ช่วยๆกันซื้อช่วยๆกัน ช่วยๆกันซื้อช่วยๆกันหากินในเกาะเต่าตอนนี้โควิดทำจนหมดแล้วครับ <laughs> อ่ากลิ่นออกมาแล้วครับสวย สวยมากสวยมาก หนังจะย่นไปนิดนึงนะครับแต่หนังจะไม่เหนียวแล้ว หล่นนิดหน่อยประมาณนาทีนาทีกว่าๆนะครับสองสอง
ตรงที่ไขมันอ่าที่หนังแตกออกมานิด
สองข้างสองข้าง ปึ๊บ วิธีการวางครับ เอาเลยเอาแบบถนัดเลย
เอาแบบถนัดเลย
วางปั๊บเข้าไป น่ากินมากท่านผู้ชม ท่านผู้ชมน้ำลายไหลนะครับ ไม่มีอะไรที่อร่อยกว่าปลาเก๋าแล้วครับปลาเก๋าซาซิมิ
ถือเหล้าขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม
อ่าต้องได้สักแบนนะครับถึงจะ
<laughs> อ่าต่อไปเป็นเนื้อ
อ่าต่อไปเป็นเนื้อครับเนื้อล้วนๆนะครับ เนื้อล้วนๆจัดวาง ปึ๊บ วางไปเลยครับ การแต่ง ตัวนี้เกือบสองโล ทานได้ประมาณ ห้าหก คนสบายๆนะครับ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เมานั่นพอดีครับ
แบนหนึ่งหมดพอดี
พอดีไม่น่าพอนะดูเลย
ไม่ไม่แบนก็สงสัยต้องเอากลมมาแล้วครับ และเน้นความสวยงามเพื่อที่จะให้เรา ทานได้สบายใจไม่ต้องคิดมากนะครับ แน่นอนความสะอาดต้องมาก่อน นี่เนื้อขาวๆยังกับเกล็ดหิมะเลยครับ เนื้อเยอะนะครับปลาเก๋ามันไม่ค่อยจะมีก้างเท่าไหร่นะครับมีแต่ก้างสันหลัง ก้างใหญ่คือก้างสันหลังนะครับ นอกนั้นเนื้อล้วนๆเลยครับ ใครที่ไม่เคยทานลองดูได้นะครับปลาเก๋าย่ำสวาท กุศลาดหรือว่าเก๋าแดง หากินยากครับ โอเคแต่งจานวางจานเรียบร้อยครับสวยสวยงาม ทำให้เหมือนใบไม้ซะเลย จะดูน่ากินขึ้นปึ๊บ วางไปในจานเลยนะครับนี่
โอเค
สวยงามครับสวยงาม นี่แหละครับ ปลาเก๋าย่ำสวาทวาซาบิ โอเคครับ ถ้าไงก็ฝากติดตามช่องของ Wit Fishing Channel ด้วยนะครับ เราจะมี ของดีๆมาฝาก ในคลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะเป็นวาซาบิ ปลาอย่างอื่นก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอท่านนะครับ
ทำทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยวเลยเขาจะ
ขอบคุณมากครับ สำหรับการชมครั้งนี้นะครับ
ขอ ขอแบบ
ขอบคุณครับ
จับจับหน่อย
เออทำแบบนักท่องเที่ยวเลยดิแบบโอ้ยนี่เกาะเต่านะทำหน้าแบบว่าอือหือ
อือ
เหมือนมึงมาจากกรุงเทพอ่ะ
อืออิ่ม